นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
นะเอ๋ยนะโมสาม ทั้งตัสสา อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนัง สุขัง อะระหัง สุขโต นะโม พุทธายะ
ขอเชิญร่วมพิธีบวงสรวงพุทธาภิเษกองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโน ณ วัดลิ้นทอง ตำบลสแกราบ อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกา เปิดให้บูชาขันครู องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโน เก้าสิบเก้า บาท เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีพิธีบวงสรวง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโน โดยหมอพราหมณ์โอเล่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีพระเถระเก้ารูปเจริญธรรมจักรกับปวนสูตรพร้อมพระเกจิทั้งสี่รูปนั่งปรกอธิษฐานจิตแผ่บารมีเมตตา หนึ่ง พระครูภัทรปัญญาวุฒิเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรงวัดสิงห์คูยาง สอง พระครูพิทักษ์วิหารการวัดวังโพรงเข้เจ้าคณะตำบลเกาะแก้ว สาม พระอธิการชัยวัฒนะอุตตมยาโนเจ้าวาดวัดลิ้นทอง สี่ พระครูประหลัดสามารถพรหมโชโตเจ้าวาดวัดพุม่วงอย่าลืมบุญใหญ่กุศลแรงพิธีบวงสรวงพุทธาภิเษกองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโนณวัดลิ้นทองสแกราบเป็นมงคลมหามงคลท้าวเวสสุวรรณโนเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยเจ้าแห่งทรัพย์เจ้าแห่งทองคำเจ้าแห่งความสำเร็จติดต่อสอบถามได้ที่พระอธิการชัยวัฒนะเจ้าวาดวัดลิ้นทองโทร
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ เก้า เก้า ห้า สี่ แปด สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขตลอดกาลนานเทอญ